ว่ากูเป็นไหมวะ กูทำอะไรได้ไหม
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ก็เลย กินดุกว่าผมอีก
มีการมาใส่ร้าวเปิ้ลกินหมดด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวพี่เปิ้ลแป๊บนึง
พี่ถ่ายด้วยอ่ะ
ก็นะ ครับ
ได้ครับ ได้ครับโอเคพี่สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้นสวัสดี
ครับ
แล้วมันจะ
สีแตก
นี่แสดงว่าแฟนอันนี้แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้บอร์ดพรบกลาง
เรา ก็จะลงเลยต้อง วิ่งนะไม่คือเนี่ยว่าคือความหมายเวลาเราแอปเนี่ยตรงแยก เรา
เราเร็ว
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาสมุทรปราการนะครับ ก็ได้มีกิจกรรมดีๆนะครับ เนื่องในโอกาสนะครับ วันเกิดของบริษัทกลางครบรอบ 23 ปี ทางบริษัทกลางสาขาสมุทรปราการเองเนี่ยก็ได้มีกิจกรรมดีๆนะครับในการมอบ อุปกรณ์เคลื่อนย้ายนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถนะครับ ได้ทันท่วงทีนะครับ ตัวทางของทางบริษัทกลางเองเนี่ยก็มีนโยบายสนับสนุนเครือข่ายมูลนิธิมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ หรือกระทั่งการสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุนะครับ เครือข่ายที่เป็นมูลนิธิก็เช่นกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยทางบริษัทกลางเชื่อว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับต่อสังคมและต่อมูลนิธินะครับ เพื่อที่บริษัทกลางนั้นจะได้มีการ ชดใช้เยียวยานะครับ ให้กับผู้ประสบภัยจากรถ หรือทายาทโดยธรรมของผู้เสียชีวิตได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ